น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันอังคารที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมรัตนญาณวิสุทธิ์ โรงเรียนบ้านทับช้าง เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งรัฐบาลไทยได้กำหนดให้เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับช้าง พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนบ้านทับช้าง ที่ได้มาชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ ที่แห่งนี้ ต่างร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่ง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปวงพสกนิกรชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และจดจารึกไว้ในดวงใจอย่างมิเสื่อมคลาย 70 ปีแห่งการครองราชย์ เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชาว่า ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมือง ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทรห่วงใยแก่ราษฎรโดยถ้วนหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการ ยังคงเจริญงอกงาม ผลิดอกออกผล ทั่วทุกสารทิศ หล่อเลี้ยงทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่ง บนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัส ที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ ได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติ ทั้งเป็นแนวทางสำคัญที่เป็นภูมิคุ้มกันให้พสกนิกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมโลกยุคปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของทวยราษฎร์ตลอดมา ทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องชีวิตผองพสกนิกรทั่วหล้า ก่อเกิดความสมานฉันท์ นำมาซึ่งความเป็นปึกแผ่นของชาติไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจักขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี และจักมุ่งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพื่อร่วมกันพัฒนาและสร้างสรรค์ประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งฉางมีข้าว น้ำรินดินดีไกลเล่า ทุกข์ใดเหินไปบรรเทา ด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองนอน ผ่านพ้นโพยภัยเนืองนอง พระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของคนชาวไทย อุ่นใจใคร่ฟ้า พระบุญญาเกริกไกร ภูมิพลมหาราชา
อาองค์สุริศรีมีคำสอน ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
บิดรประชาคุ้มครองใดๆ กลายมา โอมาเป็นดังฝนดับไฟ
ภูมิใจไทย ร่วมร้อยหัวใจร่วมใฝ่ร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินถิ่นนี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน
เทิดไทย ดำรงเทิดทูนชาติเนื้อกล้า สราญระนองหทัยสุขล้ำสมจริง เลิศแล้วพิทักษ์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล อาองค์สุริศรีมีธรรมทรง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา ดุจบิดรประชาคุ้มครองใดๆ กลายมา โอบพระเป็นดังฝนดับไฟ ภูมิใจไทย ร่วมร้อยหัวใจร่วมใฝ่ร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินถิ่นนี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทย นบนอเทิดทูนชาติเนื้อกล้า สราญระนองหทัยสุขล้ำสมจริง เลิศแล้วพิทักษ์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล